ให้มีอารมณ์ธรรมะนะ อารมณ์ธรรมะย่อมชนะอารมณ์กิเลส คนเรานี่มีทางเลือกในชีวิตอยู่ว่า จะใช้ชีวิตด้วยอารมณ์ธรรมะหรือว่าอารมณ์กิเลส ถ้าอารมณ์กิเลสนี่จะเป็นไปเพื่อความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา ผลที่ตามมาคือความเสื่อมโทษทุกข์ แต่ถ้าอารมณ์ธรรมะนะก็จะเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัด คลายความขัดเคือง คลายความลุ่มหลง คลายความมัวเมาที่เกิดจากสัตว์บุคคลวัตถุเงินทองข้าวของ นะผลที่ตามมาก็คือความมีสติไม่ประมาทนะมีความเจริญนะไม่เสื่อม มีคุณประโยชน์ไม่มีโทษ นะและมีความสุขนะไม่มีทุกข์ ท่านจึงให้เรามีอารมณ์ธรรมะในโลกนี้เนี่ยมีสองอารมณ์แค่นี้แหละธรรมะกับกิเลส ถ้าเราอยู่ในอารมณ์ธรรมะนะก็จะทำให้เราใสสว่างสงบเย็นนิ่งสบายและผ่อนคลาย แต่ถ้าเราถูกครอบงำด้วยอารมณ์ของกิเลส นะ ก็จะก่อเกิดความกำหนัดขัดเคืองอยู่ตลอดเวลา เกิดความยินดียินร้าย นะเกิดความสุขความทุกข์ เกิดความเครียดความกดดันความเก็บกด ผลที่ตามมาคือการฝืนใจฝืนอารมณ์ฝืนความรู้สึก ทำให้เสียสมาธิและขาดสติ ทำให้โกรธเกลียดโมโหริษยาอาฆาตและพยาบาท อันนี้เพราะว่าถูกอารมณ์ของ กิเลสครอบงำตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เบื้องต้นก็ยินดีเพลิดเพลินและอาลัย ท่ามกลางก็ สนุกสนานนะคึกคื้น เกิดความมัวเมาขึ้นมาในที่สุดก็อาลัยเสียดายนะเกิดความเสื่อมโทษทุกข์ขึ้นมา เกิดความขัดแย้ง เกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกันทั้ง ร่างกายจิตใจและวัตถุสมบัตินะทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติ ฉะนั้นให้เรา มองให้เห็นว่าชีวิตเรากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ถูกอารมณ์นะกิเลสครอบงำหรือว่าถูกธรรมะประคับประคอง นะ ชีวิตเราอยู่ นะแต่ถ้าเป็นกิเลสนี่เราเชื่อได้เลยว่าเมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นเนี่ยชีวิตเราจะ เกิดปัญหาเกิดเรื่องราว เกิดความทุกข์เกิดความเครียดขึ้นมาได้ ฉะนั้นแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราก็ดูไปเลยแต่ละวันแต่ละชั่วโมง แต่ละขณะ เราถูกอารมณ์ธรรมะ รักษาธรรมะรักษาหรือว่าถูกกิเลสครอบงำตอกย้ำซ้ำเติมเราอยู่ ยามใดที่เรา ธรรมะอารมณ์ธรรมะรักษาเราเนี่ย เราเจริญด้วยสติเจริญด้วยสมาธิเจริญด้วยปัญญา เจริญด้วยศรัทธาเจริญด้วยการให้ทาน เจริญด้วยความเพียรถึงขยันอดทน อันนี้ก็แสดงว่าอารมณ์ธรรมะอารมณ์ธรรมะประคับประคองชีวิตเราอยู่ ธรรมะรักษาเราอยู่ คนใดถ้าธรรมะไม่รักษาไปหมกมุ่นกับอารมณ์กิเลส เดี๋ยวก็กำหนัดเดี๋ยวก็ขัดเคืองคนนั้นคนนี้นะหลงวัตถุสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือว่ามัวเมากับ ชีวิตนะเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเล่นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเกิดความเสื่อมโทษทุกข์เสียมีแต่การสูญเสียมีแต่ความพลัดพรากผิดหวัง และก็ความทุกข์ขึ้นมาได้ ชีวิตคนเรานี่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะแต่ละเพศแต่ละวัยแต่ละเวลาเนี่ย แต่ถ้าเรารู้ว่าเราควรจะเดินทางไหนควรใช้ชีวิตอย่างไรอันนี้แสดงว่าใช้ชีวิตเป็นละ ก็คืออารมณ์ธรรมะนะนี่จะ คนที่มีชีวิตมันอยู่สองประเภทคือใช้ชีวิตเป็นกับไม่เป็นนะบางคนทำงานเป็นกับไม่เป็นนี่แหละไม่เป็นก็ มันเก้ๆกังๆการใช้ชีวิตก็เหมือนกัน เราเกิดมาแล้วรู้สึกนึกคิดได้แล้วนะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเรายังไม่มีอารมณ์ธรรมะนะเราจะอายุมากผ่านชีวิตมาเยอะมีความรู้ความสามารถเยอะ แต่ถ้ายังมีอารมณ์กิเลสครอบงำอยู่ก็ไม่มีประโยชน์มีแต่ความเสื่อมมีแต่โทษมีแต่ทุกข์ และชีวิตก็จะมีแต่ปัญหาติดขัดข้องคาอยู่ใน เรื่องของความคิดนะความคิดจะดำริแต่ คิดแต่เรื่องของกิเลสนะพูดก็เป็นเรื่องของกิเลสทำก็เป็นเรื่องกิเลส รู้เห็นอะไรไปหมกมุ่นผูกพันทาง กิเลสทั้งนั้นนะก็จะเป็นไปเพื่อความยุ่งยากลำบากและวุ่นวายและสับสนและฟุ้งซ่าน แต่ธรรมะนั้นจะเป็นไปเพื่อความสงบนิ่งเย็นสบายและผ่อนคลายปล่อยวางอุเบกขาได้ ไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมองกับ ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเพราะคนเราอยู่กับคนมีกิเลสมากกว่าคนมีธรรมะ แต่คนมีกิเลสนั่นแหละถ้าเราเบื่อหน่ายเราก็จะมีอารมณ์เป็นธรรมะแทนมีความสงบระงับดับเย็น คนมีธรรมะถ้าเบื่อหน่ายธรรมะไปหมกมุ่นกับกิเลสอีก ก็ทำให้ธรรมะเสื่อม ถ้ากิเลสเสื่อมธรรมะเจริญถ้าธรรมะเสื่อมกิเลสก็เจริญมันเรื่องเฉพาะบุคคล ไม่ต้องไปสนใจใครให้เราเจริญอยู่ในอารมณ์ของธรรมะ เพราะคนไหนถ้ามีอารมณ์ธรรมะอยู่ตลอดเวลาแล้วรับกันได้ว่าชีวิตนี้ไม่เบียดเบียนใครและไม่ให้ใครมาเบียดเบียนได้เพราะมีสติปัญญาที่จะป้องกันแก้ไขและรักษาตัวเอง ฉะนั้นให้เราทุกๆคนไม่ว่าเราเรียนอยู่ทำงานอยู่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ก็ให้มีอารมณ์ธรรมะเรียนก็ต้องมีความเพียรมีความอดทนอันนี้เป็นธรรมะหมด หรือว่าเราทำงานเราต้องอดทนต้องขยัน นี่ก็เป็นธรรมะ หรือว่าเรามีชีวิตคู่นะเราก็ต้องมีการข่มใจมีการ พอใจในคู่ของตนมีศีลมีธรรมนะไม่หลายใจไม่หลายอารมณ์ เพราะคนที่มีอารมณ์ธรรมะนี่จะใจเดียวนะอารมณ์เดียวนิ่งสงบมีสมาธิมีสติมีปัญญา แต่ถ้าหลายใจนะเขาเรียกว่าอารมณ์กิเลสกิเลสนี่มีพันหน้าตัณหา108เนี่ย จะทำให้เราเขวไปอารมณ์นั้นอารมณ์นี้คือกำหนัดเดี๋ยวก็ขัดเคืองเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็มัวเมา แต่อารมณ์ธรรมะนั้นทำให้เราสงบนิ่งอุเบกขาปล่อยวางไม่เกาะเกี่ยวในอารมณ์ที่หลากหลาย นะเขาเรียกไม่ฟุ้งซ่านในสัตว์บุคคลวัตถุต่างๆมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขก็เพราะอาศัยอารมณ์ธรรมะนี่แหละ โลกนี้เป็นโลกของอารมณ์นะสื่อทุกวันนี้นะกิเลสมากกว่าธรรมะธรรมะก็มีสื่อที่เป็นธรรมะ แต่ว่าจะมีน้อยกว่ากิเลสเพราะกิเลสนี่ครองโลกมานานธรรมะเพิ่งมาเกิดขึ้น ในแต่ละยุคแต่ละสมัยจึง สำหรับบุคคลที่มีความ มีบารมีนะจึงจะสามารถเปลี่ยนอารมณ์กิเลสมาเป็นอารมณ์ธรรมะได้บารมีก็คือทานศีลเนกขัมมะวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ย คนสร้างบารมีเหล่านี้นะ มากๆเข้านะก็จะมีอารมณ์ธรรมะได้เต็มที่ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะต้องทนทุกข์ทนทรมานถูกครอบงำอยู่กับอารมณ์กิเลส อารมณ์ธรรมะถึงที่สุดเขาเรียกว่าเป็นปรมัตถบารมีมองเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตนความไม่งามของสังขารทั้งหลายเกิดการเบื่อหน่ายคลายนะปองละ นะสลัดสละ นะไม่ยึดติดปล่อยวาง มีชีวิตที่สงบไม่เบียดเบียนใคร มีชีวิตที่สว่างนะเยือกเย็นผ่อนคลายไม่เครียดไม่มืดมน ฉะนั้นให้เราสร้างบารมีเพื่อที่ได้มีอารมณ์ธรรมะเยอะๆนะยิ่งอารมณ์ธรรมะเยอะๆเนี่ยยิ่งชนะ นะอารมณ์ของกิเลส ถ้าอารมณ์กิเลสมากกว่าอารมณ์ธรรมะกิเลสก็จะเป็นใหญ่ครอบงำความคิดสติปัญญาและความรู้สึกจิตใจเราทำให้เรามีความคิดที่สับสนและอารมณ์ ฟุ้งซ่านจิตใจเร่าร้อนสติปัญญาสติแตกนะปัญญามืดปัญญามันด้อยเขาเรียกด้อยปัญญา ฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาแล้วนะเราก็ควรมีอารมณ์ธรรมะให้มากๆมัน สร้างบารมีนะเหมือนที่บอกนี่แหละทานศีลเนกขัมมะวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา เมื่อเรามีบารมีมากเต็มที่นะชีวิตเราก็จะใสสว่างผ่องใสเยือกเย็น นะไร้ความขุ่นข้องหมองใจนะไม่มีปัญหาคาใจไม่มีเรื่องคาใจอารมณ์ไม่ค้างเพราะอารมณ์ธรรมะนี่จะคลี่คลายผ่อนคลายเนาะอารมณ์ก็จะไม่ค้างอารมณ์ดีนะไม่มีอะไรติดค้างคาในใจใจก็ใสเบาสบายนะสมองก็โล่งไม่สับสนสมองก็ปลอดโปร่งเบา นะความรู้สึกก็ปลอดโปร่งนะความรู้สึกปลอดโปร่งเพราะว่าอารมณ์ธรรมะนี่เป็นเครื่องชำระล้าง ทำให้เรามีอารมณ์ธรรมะบ่อยๆมากๆนานๆเยอะๆอารมณ์กิเลสไม่ต้องนะอารมณ์ธรรมะดีกว่า เมื่อเรามีอารมณ์ธรรมะนะกิเลสก็ไม่ต้องมาเกี่ยวเนื่องมาเกี่ยวพันกับเราทำให้เราชีวิตเราเนี่ย มีความสุขนะมีความสุขมีความสงบมีความสบายมีความผ่อนคลาย แล้วก็ไม่เบียดเบียนใครมีเมตตามีความเสียสละมีความอดทน ใช้ชีวิตอย่างประหยัดนะไม่ฟุ่มเฟือยใช้ชีวิตอย่างอดทนไม่อ่อนแอ ใช้ชีวิตอย่างเป็นคนดีไม่เป็นคนร้ายก็เพราะอารมณ์ธรรมะนี่แหละ อยู่ที่ไหนไปไหนมาไหนทำอะไรก็ ให้มีอารมณ์ธรรมะอยู่ตลอดเวลานะ บอกตัวเองสอนตัวเองว่าตัวเองต้องมีอารมณ์ธรรมะนะ แล้วเดี๋ยวจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อารมณ์ธรรมะย่อมชนะอารมณ์กิเลสนะ อารมณ์กิเลสไม่ต้อง ไปยุ่งไปเกี่ยวไปเนื่องไปข้องกับมันลดละเลิกไปได้ ให้เรามีอารมณ์ธรรมะดีๆกันทุกคนนะ สุขังเส ติ